สวัสดีค่ะทุกคน เรามาทำความรู้จักกับธุรกิจแคนวาสกันนะคะ ธุรกิจแคนวาสก็คือ Business Model Canvas Business Model Canvas เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่เป็นการริเริ่มหรือเริ่มต้นธุรกิจแบบหนึ่ง ซึ่งจะสามารถอธิบายจากองค์ประกอบ 9 อย่าง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับธุรกิจแคนวาสที่ชื่อว่าชาบูเสียบไม้ ไม้ละ 10 บาทกันนะคะ ธุรกิจชาบูเสียบไม้นี้ องค์ประกอบแรกคือ 1. กลุ่มลูกค้าหลัก เราจะสำรวจกลุ่มลูกค้าผู้ใช้บริการ ซึ่งได้แก่ นักเรียน นักศึกษา บุคลากรในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ผู้ใช้บริการโรงพยาบาล หรือบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจในผลิตภัณฑ์ของเรา ลูกค้ากลุ่มผู้ใช้บริการสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัย ที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนในระดับที่ต่ำจนถึงสูง และอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา 2. คุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์ เราหรือผู้ประกอบการจะเป็นผู้คัดสรรวัตถุดิบให้แก่ผู้บริโภค ดังนั้นเราจะต้องเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ มีประโยชน์ และปลอดสารพิษให้แก่ผู้บริโภค ผู้บริโภคจะเป็นผู้ตัดสินใจในการเลือกสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเรา ดังนั้นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องการก็คือปลอดสารพิษ แล้วก็มีราคาที่เหมาะสม เหมาะแก่การซื้อ องค์ประกอบที่ 3 ช่องทางการเข้าถึงลูกค้า อาจจะหมายถึงสถานที่ประกอบการธุรกิจ มี 2 ประเภทได้แก่ 1. หน้าร้าน หน้าร้านก็อาจจะเป็นโรงพยาบาล หน้าโรงเรียน หอพัก โรงอาหาร ประเภทที่ 2 ก็คือ ร้านออนไลน์ ร้านออนไลน์อาจจะมีการสั่ง Delivery การสั่งตามแอปพลิเคชันให้มาส่งถึงที่บ้าน องค์ประกอบที่ 4 ความสัมพันธ์ของลูกค้า เป็นการใส่ใจในรายละเอียดระหว่างเราและลูกค้า เมื่อลูกค้าเดินเข้ามา เราจะต้องมีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อต้อนรับและบริการลูกค้าอย่างเป็นมิตร หรือไม่อาจจะมีวัตถุดิบ วัตถุดิบอาจจะเป็นจุดเด่นในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าได้ วัตถุดิบของเราอาจจะมีปริมาณที่เยอะ และในราคาที่ถูก ทำให้ลูกค้าสนใจและเข้ามาซื้อของเราอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 5 แหล่งที่มาของรายได้ รายได้ของธุรกิจนี้จะได้มาจากการขายผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าก็คือชาบู จะได้ทั้งหน้าร้านหรือออนไลน์ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการขาย องค์ประกอบที่ 6 กิจกรรมหลักจะเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบ การรับคำสั่งหรือรับออเดอร์จากลูกค้า จัดทำอาหารตามคำสั่งของลูกค้า ส่งหรือจัดส่งอาหารให้แก่ลูกค้า และทำการชำระเงิน และมีการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ลูกค้ารับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับธุรกิจของเรา อาจจะมีการประชาสัมพันธ์ทางเพจ Facebook หรือ Instagram เป็นต้น องค์ประกอบที่ 7 ทรัพยากรหลัก ทรัพยากรหลักเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เกิดธุรกิจขึ้น ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยพนักงานประจำร้าน พนักงานประจำร้านที่อาจจะจัดทำอาหารสำหรับการสั่งผ่านออนไลน์ รวมถึงพนักงานจัดส่งอาหารสำหรับผู้ที่สั่งบริการออนไลน์ ต่อมาจะเป็นวัตถุดิบ วัตถุดิบเนี้ยจะต้องมีคุณภาพ มีประโยชน์ต่อผู้บริการ ผักก็จะต้องปลอดสารพิษ ต่อมาก็คือน้ำซุป น้ำซุปนี้เราจะต้องทำชาบู ดังนั้นน้ำซุปอาจจะมีให้เลือกหลายแบบ อาจจะเป็นน้ำใสบ้าง น้ำดำบ้าง เป็นต้น ต่อมาอุปกรณ์ อุปกรณ์จะเป็นอุปกรณ์ในการทำชาบูต่างๆ องค์ประกอบที่ 8 พันธมิตรหลัก หมายถึงการทำสัญญาร่วมกันหรือเครือข่ายที่จัดตั้งให้เราไปทำเป็นสถานที่ประกอบการแก่ธุรกิจของเราอาจจะเป็นศูนย์อาหารโรงพยาบาล โรงอาหารในคณะหอพักหรือโรงเรียนเป็นต้น หรือไม่เราอาจจะทำเครือข่ายระหว่างเกษตรกรในชุมชนเพื่อรับผักที่มีความปลอดภัยมีคุณภาพ หรืออาจจะแบบไปเป็นเครือข่ายกับซัพพลายเออร์ใหญ่ๆ ที่ได้วัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพที่ถูก องค์ประกอบสุดท้าย องค์ประกอบที่ 9 โครงสร้างของต้นทุน โครงสร้างของต้นทุนจะประกอบไปด้วย ค่าวัตถุดิบ ค่าเช่าร้าน ค่าอุปกรณ์ ค่าจ้างพนักงาน และค่าจัดส่งผลิตภัณฑ์ การพัฒนาแบบแผนธุรกิจ โดยส่วนใหญ่แล้วที่เห็นกรณีถ้าเป็นนักศึกษา ความคาดหวังในสินค้าของลูกค้ากลุ่มนี้ก็คือ การได้รับประทานชาบูเสียบไม้ที่มีราคาที่เหมาะสม รสชาติอร่อย ปริมาณมีคุ้มค่า กลุ่มวัยทำงานที่เลี้ยงชีพตนเองได้แล้ว มีความคาดหวังคือ การรับประทานอาหารที่มีความสะอาด มีคุณภาพ ถูกหลักอนามัย ปลอดภัย ทั้งสองกลุ่มลูกค้านี้มีความคาดหวังที่เหมือนกันก็คือ การได้รับบริการที่ดีจากผู้ขาย มีความสะดวกรวดเร็ว ง่ายต่อการรับประทาน ดังนั้น การนำข้อมูลที่ได้เหล่านี้สรุปเป็นความได้ว่า ความต้องการของสองกลุ่มเพื่อทำธุรกิจสามารถตอบโจทย์และตอบสนองต่อความคาดหวังของลูกค้าได้ทุกกลุ่มเป้าหมาย สรุป ธุรกิจแคนวาส business model canvas ธุรกิจ ชาบูเสียบไม้ ได้ตอบโจทย์และตอบสนองความต้องการตามความคาดหวังของลูกค้าที่ได้สำรวจ ภายในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ดังนั้นถ้าหากจะเริ่มต้นธุรกิจก็สามารถที่จะเริ่มธุรกิจได้ วันนี้ขอขอบคุณค่ะ